สวัสดียามเที่ยงพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคน มาเบิ่งหมาน้อยพี่น้อง มาเบิ่งหมาน้อยครับผม อยู่เนาะ อยู่บ่เนาะ อยู่บ่ นี่แม่นพาหนีแล้ว ถ้ารู้นี่ดิวะ เอ้าว่าหนีวะพี่น้องมาเบิ่งวนกันครับผม เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วมามามาเออมามามา มามามานี่ตัวงามพี่น้อง นี่มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยนะ เออตัวนี้คืองามแต่ งามแต่ดู เอออย่าเด้อนี่ตัวคล้องมีตัวคล้อง นี่ตัวคล้องมาเร็วเร็ว ไปไปไปนี่ตัวคล้องตัวคล้อง เข้าไป เร็วเร็วออกมาเร็วเร็ว นี่ตัวดำไม่งาม เร็วเร็วเร็ว มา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  มาเร็วเร็ว มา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  มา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 เร็วเร็ว เร็วลูกเร็วมามามา มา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 เออเดี๋ยวให้แงหน่อยเด้อเสียวไปเลี้ยงเด้อ ให้แงหน่อยก่อนเด้อ เด้อ ให้แงหน่อยก่อนเดี๋ยวเสียวไปเลี้ยงดอก เงี้ยมาอู้ตัวดำเขาออกมาปะ มาเร็วมาเร็วมามามาเอากันออกมา เป็นสิบพี่น้อง เป็นสิบ เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้คุณครับตัวแม่ เป็นตัวแม่ครับผมนี่คุณไร โอ้ยมันได้กินกับเขาได้เนี่ยชูเนี่ย แม่ชูไปใจเนี่ย ฮะ แม่ชูไปใจออกมาหน่อยเนาะมาเร็วเร็ว ออกมา เดี๋ยวดูหน่อย มันมาหลีออกไง โอ้ยนี่ตัวงามปะ นี่ตัวงามพี่น้องนี่ตัวงาม อืมนี่ตัวงาม นะเอาไปพรจิ้มหนาแม่นเฮาไปคุณ มา เออนี่ตัวงาม หิวแล้วครับเนี่ยหิวนมเลยเนี่ย มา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 ออกมาเร็ว มาเร็วโอ้ยพูดอ่ะ มามา ลังมา มาเนี่ยนะเร็ว มาเข้ากล้องเลยมา เร็วเนี่ย มามา เป็นสิบครับผม มันเจ็ดแปดเก้าสิบตัวครับผมสิบตัวอยู่ในข้างในอู้ตัวนี้งามครับคุณ นี่ตัวงาม ตัวนี้มากขนาดเลยเอาไปพ่อคลิปหน้าพี่น้องไปละบ๊ายบายสวัสดีครับผม